ความสงสัยนี้เราไม่สงสัยอย่างอื่นนะครับเรามีแต่การสงสัยว่า เราได้วางขาดแล้วหรือยังเนี่ยเราจะสงสัยอย่างนี้นะ เราเคยบอกว่า มันไม่น่าจะสงสัยหรอกเพราะว่ามันจะปรากฏให้เรารู้ว่าเราขาดแล้วหรือยังหรือว่าเราขาดแล้วเนี่ย มันจะมีความจริงที่สัมผัสแล้วเรากิเลสไม่ปรากฏอันนี้ก็ไม่น่าจะสงสัยว่ามัน ไม่ปรากฏหรือมันปรากฏนะมันจะดูไม่ยากเลยใช่ไหมครับท่าน
เอาก็ใช่ที่มีตัวญาณหรือว่าสัญญาของคุณ กำหนดรู้แล้วก็ มีตัวที่จะรู้ รู้รอบเรียกว่าปัญญา นี่จะมีสัญญากำหนดมีสัญญาทำงานกำหนดรู้รู้รอบ รู้รอบว่ามัน เป็นดังที่ ว่าไหม มันไม่มีไม่ยังไงก็ไม่มี ตรวจสอบแล้วในขณะที่มัน มีสภาพนั้น จริงอยู่ภาวะนั้นจริงอยู่ สิ่งที่จะไม่มีคืออะไรมันก็ไม่มี สิ่งที่ไม่มีก็คือกิเลสอาสวะทุกอย่างสิ้นอาสวะสิ้นอาสวะไม่มีทุกอย่าง มันก็ไม่มี ยิ่งเก่งถึงขั้น อนุสัยก็ไม่มี จบด้วยอนุสัยมี คือปัจจุบัน
ครับ
อนุสัยตัวสุดท้ายก็คือสยะ ความเป็นสยะอันเป็นสภาวะสุดท้าย ที่เรามีอยู่ ตามจริง อนุตามจริง ที่มีอยู่ตามจริง อนุ มันจะต้องเกิด สภาพนั้นเพราะสภาพนั้นยังไม่ได้สูญอย่างเป็นปริโยสาร ไม่ได้สูญอย่างปรินิพพานเป็นปริโยสาร สิ้นสภาพไปอย่าง ไม่เหลืออะไรในกาละเลย ยังมีอยู่ในกาละ ยังมีตัวสภาวะอย่างน้อยก็มี ปฏิฆะสัมผัสโซ
ครับ
สัมผัสสภาพที่มี action reaction ปฏิฆะ ปฏิฆะนี่คือ action reaction เกิดอยู่ ปฏิฆะคือสามเส้า บวกลบ
ครับ
กับ ตัวธาตุรู้ที่ รวมกันเป็นสามเส้า ปฏิฆะ ปฏิฆะ ตัวหนึ่งคือตัวติ ตัวปฏะ สระอิ ตัวหนึ่งคือตัวปะ ปฏิ ฆะ ก็คือตัวรวมกันเป็นคะ เป็นก้อนเป็นกลุ่มเป็นตัว ปฏิฆะ ปฏิฆะตัวนี้สัมผัสโซปฏิฆะสัมผัสโซปฏิบัติได้เอ้ยใช่สัมผัสได้ มันสัมผัสได้ มันสัมผัสได้สภาพนี้มันมีภาวะจริงผู้มีญาณมีปัญญาสามารถสัมผัสรู้ได้จะเล็กจะละเอียดขนาดไหน ก็เท่าที่คุณสามารถ สัมผัสได้ ยังไม่ได้ตั้งชื่อยังไม่ใช่อธิวัจนะสัมผัสโซ ยังไม่ได้ตั้งชื่อ ผู้มีขึ้นมาได้ ยังเป็นของใหม่มากยังไม่มีใคร ได้ ก็ยังไม่มีใครตั้งชื่อ มีคนได้แล้วยังไม่ตั้งชื่อพอมีคนที่สองได้ขึ้นมาอีกบ้างพูดขึ้นด้วยกัน สัมโภคกายสามารถที่จะ รู้ได้รู้ร่วมกันได้
ครับ
รู้กันได้ก็ตั้งชื่อขึ้นมา ตั้งชื่อขึ้นมาเกิดเป็นสภาพจริงขึ้นมาตามเรื่องตามลำดับตามลำดับ มีผู้รับรู้กันเป็นสองเป็นสามเป็นสี่ พอพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้เสร็จท่านมาถึงเทศนาปั๊บ โกณฑัญญารับรู้ได้โอ้ มันไม่ใช่ของที่มันไม่มีคนจะรับรู้ได้เว้ย
จาสิ
อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโย
มีผู้รับได้
รับรู้ได้อัญญาสีสามารถรู้ได้แล้ว ท่านก็มีกำลังใจเทศอีกเทศอีกอีกสี่พราหมณ์รู้ได้อีกตามโอ เริ่มมีห้ารูปแรกเลย
วัปปะ ภัททิยมหานามะอโศก
รับรู้ได้ทันที
อันนี้เพราะท่านพูดถึงความมีไม่มี ตัวท้ายๆ เพราะท่านเคยเทศว่า อรหันต์เนี่ย ไม่ดูดไม่ผลักแล้วก็รู้คุณรู้โทษรู้ความควรไม่ควรรู้ความจริงตามความเป็นจริง
ขอพระพุทธเจ้าตรัสไปทางนั้นคำนี้
อ๋อ
พระพุทธเจ้าตรัสไปรู้คุณรู้โทษรู้ดีรู้ชั่ว แล้วก็ปล่อยวาง
แล้วก็รู้ทางออกรู้วิธีละออก
แล้วก็ปล่อยวาง รู้สิ่งที่มีรู้แล้วก็รู้ว่าวางแล้วก็ได้ด้วย มันก็จบตรงที่มีแล้วก็ไม่มีอยู่ในตัวเอง มันสุดจบที่มันคำนี้มันเป็นสิริมหามายาแล้วก็จบแล้ว
อันนี้แป้งเขาบอกว่าเมื่อหมดนิวรณ์หมดวิจิกิจฉาใช่ไหมฮะ เมื่อกี้เขาพูดแล้วก็มันก็จะมันไม่ดูดด้วยผักแล้วสภาวะเหตุปัจจัยนั้นๆที่สัมผัสอยู่เรามั่นใจนั้นตรวจสอบว่ามันไม่ดูดไม่ผลักไม่มีอาการนั้นละ แต่ว่ามันบางทีมันก็ไม่รู้คุณรู้โทษอย่างนี้ได้หรือเปล่า
ได้พวกที่ไม่รู้คุณรู้โทษ ก็ไม่เกิดสภาพสองไง ไม่เกิดสภาพเปรียบเทียบ สภาพสองทำให้รู้ได้ว่าอะไรกับอีกอะไรมันต่างกันมีลิงคะ เพราะอะไรที่ต่างกันแล้วก็ต้องรู้ได้ว่าแล้วในมุมที่ต่างกันเนี่ย สมมติเราจะพูดกันด้วยสภาพมากกับน้อย อะไรล่ะดี ตอนนี้เราจะยกว่ามากดีกว่าน้อย ก็มากก็ดีกว่าตอนนี้เราจะยกว่าน้อยดีกว่ามาก
ได้
น้อยดีกว่ามาก
ตอนนี้คนมาเยอะ
แล้วคุณจะเอาอะไรจริงล่ะ
ตอนนี้คนมาเยอะ15 คนกับบางวันคนน้อย
คุณจะเอาอะไรจริงคุณจะเอามากดีหรือก็จะเอาน้อยดี
อะไรดี
ก็อยู่ที่ความเหมาะสมว่าตอนนั้นนะ จะเอาพูดกับอะไรดี
ไม่เหมาะสมนี่ใครตัดสินฮะ
อ้าวเหมาะสมกับตัวถึงบอกว่าเป็นมหาประเทศสี่
ที่เราเรียกว่า status quo
แล้วก็เป็น status quo ด้วย แล้วก็เอาที่ status quo นั่นแหละ แล้วก็ ตัดสิน แล้วก็ใช้ตัดสิน ผู้ตัดสินจริงๆไม่มีใครหรอกนอกจากตัวเราเอง ตัวเราเองตัดสินนี่เป็นสุดยอดอย่างอิสระเสรีภาพแล้วตัวเราตัดสิน เมื่อคุณตัดสินแล้วคุณบอกว่าคุณไม่เอาเอาก็เรื่องของคุณไม่เอาก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเพราะว่าเราต้องไม่ได้ต้องการทั้งเอาทั้งไม่เอา
ได้เป็นกรรมของเขาไปแล้ว
เราไม่ได้ต้องการทั้งมีทั้งไม่มี
แต่ก็เป็นกรรมเลือกแล้วก็เป็นกรรม
ก็ของใครของมันดิ กรรมก็เป็นกะมะมะ
เลือกเองรับเอง
กรรมก็เป็นกะมะมะไป
ก็ต้องรับผลนั่นเอง
กะมะมะ กะมะมะก็มะสองตัวแล้วก็มีกรรมนี่ก็คือสามเส้าแรก กะมะมะ กะละละ ก็ยิ่ง ละเอียดเลี้ยวไม่เป็นตัวเป็นตนเท่ากับกะมะมะ ยะระละเท่านั้นเอง แค่เศษวรรคละเอาตัวละมากะละละ อันนั้นกะมะมะนั่นเนี่ยโอ้โหตัวสุดท้ายของเศษ
ท้ายแล้วมา
ของวรรคแล้วนะ ของวรรคห้า กะมะมะกะกะละละ ยิ่งกะระ ก็ยิ่งเล็กกว่ากะละละอีก รอเรือกะระ ทีนี้ สันสกฤตไม่ยอมก็เลยเป็นกะระระสันสกฤต
กรัมกรัม
สันสกฤตเอารอเรือเสริมเข้าไปอีกเพราะสันสกฤตตาไม่ดี
อ๋อ
ต้องเพิ่มอีกตัวหนึ่งถึงจะได้
อ๋อ ถ้าบาลีนี่กอไม่หันอากาศมอม้ามอม้า
ทีนี้
อ๋อรอเรือ
สันสกฤตเติมเป็นรอเรือรอเรือกะระระ
ตาไม่ดีคือมองเห็นไม่ชัด
เขาไม่ใช่เขาไปมองตามไม่ดีเขามองว่าเขาเห็นละเอียดยิ่งไปกว่า
อ๋อ
กะมะมะของคุณเนี่ยที่ของฉันกะระระ
อ๋อ รู้มากกว่า
มันไม่เชิง ไปยังชนะด้วย ว่ายิ่งจะเห็นได้ว่าสันสกฤตเนี่ยมันคิดตามทีหลัง คิดข่
อืม
มบาลี
ภาษามีมานะ
คิดข่มบาลี
กูรู้ได้คำตอบไหมเนี่ยเมื่อกี้
เลย
ได้เอาไปศึก
อะไรนะนิวรณ์นะ
ครับนิวรณ์
สร้างวิจิกิจฉา
นี่พ่อท่านเคยสอนให้จับทีละคู่นะ
แล้วก็
ในนิวรณ์ห้าก็มีอยู่ในนิวรณ์ห้าก็มีอยู่สองคู่
คุณก็เทียบไปทีละคู่ คู่แรกยังไม่ชัดคุณก็ยังรู้ไม่ได้ก็สองคู่ไม่ได้ก็สามคู่ ไม่ได้ก็สี่คู่ห้าคู่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณก็รู้ คู่ที่ล้านคุณก็รู้แล้ว อ๋อ คุณก็ได้แล้วพอคู่ที่ล้านก็เทียบได้แล้วว่า อันไหนพลาดส่วนไหนจัดเข้าหมู่เข้าหมวดไหนมันน่าจะได้มากกว่ากัน นับคะแนนไป มันก็คงจะมี มากให้เลือก ได้ หมู่นี้มันมากกว่าหมู่นี้แฮะ
แต่ว่าญาณปัญญาของเราที่จะไปกำหนดรู้ไอ้อาการเนี่ยบางทีมันไม่คมชัดมันก็ตัดสินใครตัดสินใครก็แล้วแต่ใช่ไหมฮะ
ใช่
ตัดสินตัวเองมัน
ถ้า มันตัดสินตาไม่ดีมันก็มันก็ไม่เหมือนกันทั้งนั้นเลยแยกไม่ออกสักที
มันก็ ยาก
มันก็เหลือกันอยู่หนึ่งเดียวหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวแยกไม่ออกสักทีแต่เขาแยกได้ชัดขึ้นคู่นี้ก็แยกได้ชัดขึ้นมันก็ไม่ใช่หนึ่งเดียวไอ้นี่มันต่างกับไอ้นี่ไอ้นี่มันต่างกับไอ้นี่ก็จะได้มากขึ้นมายิ่งตาใครดีมากก็ยิ่งแยกละเอียดได้
ยกตัวอย่าง
เข้าไปหาเลยว่า
หรือถ้าตาเราไม่
อ๋อแยกไปแยกมาไอ้หนึ่ง99ไอ้นี่หนึ่งเอง
ดีเนี่ยฮะ บางคนแบบมันเหมือนทุกข์คนอื่นเขาก็รู้ว่าทุกข์เช่นอะไรทำอะไรหยาบๆแล้วมันทุกข์เขาบอกเขาไม่รู้ว่ามันทุกข์แต่ว่าตาญาณปัญญาไม่สามารถแยกได้ต้องรอให้ทุกข์มากๆกว่า มันถึงจะแยกได้ว่านี่ทุกข์นะ
ก็ได้ แยกไปแยกมาแล้ว หมู่หนึ่งมัน49หมู่หนึ่งมัน51โอ้ย หมู่หนึ่ง49หมู่หนึ่ง 51 มันก็ชัดนะสิ
เอออันไหนดีกว่า เอา51
ถ้าเผื่อว่า49กับ50เนี่ย มันก็จะไม่ชัด49กับ50ก็ไม่ชัด
ต่างกันหนึ่งเนี่ย
ถ้า49กับ51เนี่ย
โอ้สอง
ชัด
50บางคนเอา1กับ99ถึงจะชัดว่า
49กับ51มันคือขี้ด้วยกัน
มันเหมือนกัน
ถ้าบอกว่าคู่ด้วยกันเอ้าคู่ด้วยกันมันก็เทียบกันยากเลย
อืม
ถ้าคู่กันมันก็เทียบกันยากไงมันคู่กันมันก็จะต้องเหมือนกันนะ ถ้าไอ้ตัวนึงขี้ตัวนึงคู่เอาไปเทียบแง่ของขี้ง่าย
อ่า
ก็ต้องฝึกไปใช่ไหมฮะฝึกแยกแยะอาการฝึกให้ญาณปัญญาเรามันคมชัดว่าอาการต่างกันเนี่ยมันมีอยู่นะอะไรเงี้ย
คือสภาพขี้นี่เป็นสภาพที่ไม่ลงตัว แต่สภาพคู่นี่มันลงตัวพอสุดท้าย9มันก็ไม่ลงตัวแต่10มันก็ลงตัวเลยศูนย์เลย นะ เพราะถ้าเราจากอาจารย์อาตมานี่อยากจะให้น้ำหนักเยอะไม่ยากหรอก ไม่ต้องอาบน้ำให้ขี้มากๆพอเดียวก็จะน้ำหนักเราเยอะเอง
คิดไป
พกขี้ใครก็ไปเยอะๆ พกขี้ใครก็ไปเยอะๆ
เรามาพอก
เดี๋ยวก็น้ำหนักเยอะเอง พกตัวขี้เนี่ยถ้าขี้มันไม่ลงตัว ถ้าคู่มันลงตัวมันหมด ถ้าขี้มันไม่ลงตัว พอลักษณะ2ลักษณะ4มันก็ไม่ไปไหนมาไหน ลักษณะ6ก็ไม่ไปไหนมาไหนลักษณะ8ก็ไม่ไปไหนมาไหน ยิ่งเป็นลักษณะ10กลมดิกเลย ไม่ไปไหนมาไหนแล้ว ต้องมีลักษณะขี้ให้ได้ เรื่องจะก้าวหน้า ว่าลักษณะคู่ จม ลักษณะขี้ก้าว มันจะเกิดน้ำหนักถ่วง ลักษณะขี้มันก็จะเกิด ไม่สมดุลนะถ้าลักษณะคู่ว่ามันก็ไม่ไปไหนมาไหนมันก็เดินวิ่งแต่ทางตรง
ถ้ามีสองนี่ไม่ได้ต้องมีอะไรมาแยก
มันก็จะมีแต่ทางตรงพอลักษณะขี้ขึ้นมาเอ้ย มันไม่ละมันก็จะเกิดเบี่ยงละ
ก็ต้องมีอะไรมาแหย่ให้คู่เนี่ยแตกเป็นสาม ต้องโดนแหย่ใช่ไหมฮะ โดนหอกปากนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
เสียบ
ใช่ ก็ยังจะเห็นได้ว่าลักษณะเพนกวินมันตัวกลมเนี่ย
รูก็กลม รูก็กลม
แต่กลมเบี้ยวๆนะ
กะมามะกะมามะ
เพนกวินมันไม่กลมดิกนะมันกลมเบี้ยวๆ
กลมเบเบ
เป็นสาม
กลมเบบะ
เขาเรียกว่ากลิ้งกลมแต่มันไม่กลมกลิ้ง กลิ้งกลม
เพราะท่านเลยพูดเรื่องสามเศร้าบ่อยๆสามเศร้ามันจะเป็นตัวทำปฏิกิริยาไปสู่
ใช่ เกิดสามเศร้าสามเศร้าคือ สามเศร้าคือตัวมันจะเหวี่ยงอยู่เรื่อย ถ้าสองเศร้ามันก็จะเป็นระนาบไม่ขึ้นไม่ขีดไม่เหวี่ยง
ถ้าสมัยโบราณก็นึ่งข้าวสุกสามเต้า
เออ
เศร้า
สองเศร้านี่ตั้งหม้อไม่
สาม
ไม่ใช่เท่านั้นต้มเจ้าก็ได้
ได้
สามเศร้านี่ต้มเจ้าก็ได้
สามเต้า
ถ้าสองเศร้านี่ล้มเลยนะเอาหม้อไปตั้งไม่ได้
นึ่งข้าวสุก
แต่คราวนี้ อยู่ใน ฐานะที่จะรู้ง่ายมารู้เรื่องการจมลง เอาไปเข้ามาเอาไปเอามา เราจะจมลงเราก็ยังไม่รู้ตัวอีก ฟุ้งซ่านเราก็ไม่รู้ตัว ผมว่าแนวดิ่งกับแนว ฟุ้งขึ้นเนี่ยรู้ยากกว่าแนวระนาบใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
คุณเห็น โลโก้ที่อาตมาเขียนไว้ละวงกลมที่ปากกา
อ๋อเข็ม
เข็มพระธรรมเหรอฮะ
แนวดิ่งยาวแล้วก็แนวขวางสั้นแล้วก็มี
เข็มของมวช ครับ
เข็มพระธรรม
เส้นโค้งเส้นโค้ง
อ่า
อาธรรมวช
<laughs> นึกแล้ว
อวช
นึกออกแล้วครับ
ม
ยืดหยุ่น
ในโลกกับปัญญา
แต่ยืนหยัด
ยืดหยุ่นยืนหยัด แล้วก็มี
รัฐศาสตร์กับนิติศาสตร์
แล้วก็มีวงกลมกลาง
เข้าสู่ความเป็นศูนย์
ผมยกตัวอย่าง
เพราะท่าน
ยกตัวอย่างแป้งว่า ถ้าเรากำลังง่วงง่วงอยู่เนี่ยมันมีเรากับกิเลสมันเป็นสอง มันรู้ยากแต่พอมีอย่างอื่นมาให้เทียบเคียง
ครับ
อะไรอยู่ข้างๆอ่ะมีเพื่อนข้างๆสะกิดหรือว่าเพื่อนข้างๆง่วงกว่าเราเว้ยเราเลยตื่นหรือเปล่า
<laughs>
มีทางมีเป็นสามบางที
เออเรารู้เป็นสาม
มีสามค่ะ
ถ้าเรากับกิเลสนั่งอยู่หน้าจอนะโอ้มันออกยากนะ
บางทีก็แอบเคืองคนที่สะกิดเลย <laughs>
ใช่ บ่ได้รับจังแม่นได้หรอวะ
เราง่วงอร่อย
ผมเคย ผมสมัยก่อนตอนอยู่สันติผมเคยรู้สึกหงุดหงิดกับคนที่มาสะกิดผมว่าผมง่วงนะ
น่ะ
ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ง่วงอะไรเลยนะ